อ้าวพี่ครับพี่ครับช่วยจัดโปร 66 ให้หน่อยได้ไหมครับฝนนี้ผมจะไปล่าชะโดใหญ่เอามาวันนี้นะครับทางร้านหทัยจัดโปร 66 ให้ครับกับคัน Berkley โอ้โหไปจัดตัวแพงอีกแล้วคัน Berkley X Energy ครับตัวนี้นี่เป็นคันสายโหดนะครับทางเมืองนอกเนี่ยเขาไว้ตีเหยื่อชายฝั่งครับตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับแต่ว่าคนไทยครับเรียกร้องกันเข้ามาพี่ผมขอคันตีเหยื่อสดหน่อยได้ไหมขอคันแข่งสวายเท่ๆหน่อยได้ไหมขอคันแบบตีปลาเก๋าตกกระพงวังใหญ่ๆหน่อยได้ไหมอ้าวจัดให้ครับจัดให้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นคัน Berkley Lightning Rod นะครับตัว X Energy นะครับตัวนี้นี่ทางเมืองนอกนี่ก็เรียกว่างัดแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับงัดแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับคันนะครับ PE 3-5 ครับ Max คือตีเหยื่อได้น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่80 กรัมนะครับตีเหยื่อน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่80 กรัมข้อสำคัญ blank เป็นลาย X Cross นะครับ blank เป็นลาย X Cross อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่ท้ายเลยละกันนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเมืองนอกเนี่ยตัวนี้ขายดีมากนะครับสำหรับเกมใหญ่ๆนะครับสำหรับเกมใหญ่ๆนะครับนี่ท้ายนะครับก็จะเป็นลายทหารสีฟ้านะครับตัดกับแหวนสีทองนะครับก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ รีซีท FUJI นะครับมาพร้อมกับแหวนล็อกถ้าคัน base จะมีแหวนล็อกด้านบนให้นะครับเพื่อกันลอกคายตัวนะครับส่วนคัน spin รีซีทเขาอยู่ด้านล่างนะครับก็จะไม่มีแหวนล็อกนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับเริ่มจากคัน base ก่อนนะครับก็ดีไซน์สวยครับสปอร์ตดุดันแบบเท่ๆอ่ะแบบเท่ๆนะครับเพราะว่า Berkley เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบอเมริกันนะครับเป็นคันสไตล์อเมริกันนะครับนะ Lightning Rod ครับตัวนี้ไม่เคยผิดหวังชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับความยาว7ฟุตต่อโคน PE 3-5 รัวตีได้จนถึง80 กรัมนะครับเรียกได้ว่า ใครที่จะเอาไปซื้อตีเหยื่อสดนะครับตีเหยื่อ big bait นะครับเอาไปแข่งสวายเรียกได้ว่าคันเดียวจบจริงๆครับคันนี้นะครับแล้วดูลายดิ สวยมากอ่ะการเก็บงานสวยมากนะครับจะเอาไปงัดเก๋างัดกระพงตกอาราไพมาเรียกได้ว่าอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นปลาใหญ่แล้วกันนะครับอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นปลาใหญ่และข้อสำคัญน้ำหนักเบานะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยพี่คันแบบนี้มันหนักนะเอาไปตีเหยื่อปลอมมันจะไหวเลยผมบอกได้เลยว่าโคตรเบานะครับโคตรเบากว่าคันตีเหยื่อปลอม บางรุ่นอีกนะครับคันตีเหยื่อปลอมปลาช่อนเนี่ยบางรุ่นอีกนะครับนี่มาที่คัน spin บ้างครับตัวนี้นี่คัน spin ผมบอกได้เลยว่าโดนใจผมอีกแล้วครับตัวนี้นี่โดนใจผมอีกแล้วนะครับรีซี FUJI นะครับด้ามทรงสปอร์ตครับ ตัดแหวนสีทองนะครับ นะก็หล่อเรียกได้ว่าหล่อเลยนะครับ Lightning Rod ครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ X Energy นะครับนะ7ฟุตต่อโคน PE 3-5 ตีเหยื่อได้จนถึง 80 กรัมนะครับ แต่ถ้าแนะนำก็สัก 45-50 กรัมเนี่ยกำลังดีนะครับ คันเด้งนะครับ คันเด้งนะครับ น้ำหนักเบานะครับนะใส่ไกด์3ขามาให้ครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนพร้อมลุยเกมใหญ่ นะครับ ก็มีเข้ามานะครับ ทั้ง bait ทั้ง spin นะครับ มีเข้ามาแค่อย่างละ 20 คันนะครับ อย่างละ 20 คันนะครับ วันนี้เราจะมาจัดโปร 66 นะครับ จัดโปร 66 ครับ เอาใจแฟนคลับ สายชะโดสายล่าของใหญ่กันหน่อยนะครับ ปกติเนี่ยราคาเขานะครับจะอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ ปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,600 บาท แต่วันนี้นะครับจะมาจัดโปร 66 ให้ครับ เรียกได้ว่าเอาไปแบบต้นทุนไปเลยนะครับ 1,890 บาทครับ 1,890 บาทได้คัน Berkley Lightning Rod นะครับ แต่งเต็ม Full Option นะครับ จัดแค่ spin 20 bait 20 เท่านั้นนะครับ spin 20 bait 20 เท่านั้นนะครับ 1,890 บาทครับ ค่าส่ง 200 บาททั่วประเทศไทย นะครับ ก็ใครสนใจครับ คันตีเหยื่อปลอมชายฝั่ง คันตกงานวัง งานเก๋างานกระพงใหญ่ตกตามก่ำนะครับ แข่งสวายเรียกได้ว่าครบจบในคันเดียวเลยคันนี้นะครับ เอาไปแข่งสวายได้เลยนะครับ น้ำหนักเบาครับ คัน bait เนี่ยผมบอกเลยถ้าไปใส่กับพวกทามายานะครับ ก็เกิดเลยนะครับ แต่ถ้าใส่เป็นพวกรอกหยดน้ำก็เอาไปตีเหยื่อปลอมใหญ่ ๆ ได้นะครับ สบายๆนะครับ ส่วนคัน spin นะครับ แนะนำว่าใส่รอกเบอร์สัก 4,000 นะครับ จะสวย 4,000 กับ 5,000 นะครับ ผมแนะนำว่าจะสวยนะครับ แต่ถ้าไปใส่ 3,000 เนี่ยอาจจะดูรอกเล็กนะครับ อาจจะดูรอกเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย weight เขาแข็ง weight เขาค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเบาก็จริง แต่ weight ค่อนข้างที่จะแข็งนะ ฉะนั้นแนะนำว่ารอกควรจะเป็นเบอร์ 4,000 กับเบอร์ 5,000 จะตอบโจทย์การใช้งานนะครับ จัดราคาโปรให้แล้วนะ จาก 2,600 เหลือ 1,890 บาทนะครับ เรียกได้ว่าไม่เอากำไรเลยนะครับ เรียกได้ว่าแบบ ให้ไปใช้อ่ะ ให้ไปใช้เลยนะครับ ค่าส่ง 200 บาททั่วประเทศไทย นะ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ